สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทักทายกันนะครับมัวแต่ไปทำงานนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย มีงานมีเงิน มีเงินก็มีงานนะครับ มีงานก็มีเงิน มีเงินก็มีงาน ช่วงนี้ก็ถ่ายรูปก็ไม่ค่อยให้ติดคนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะโดนฟ้องโดนร้องนะครับ อันนี้ปิดหน้านะครับ ให้เห็นได้นี่ปิดหน้า เป็นงานทางไหนครับมื่อนี้ครับ เป็นงานทางไหนครับ อาจารย์ครับไปเห็นงานทางไหนครับมื่อนี้
ไปไกลอยู่ครับ
ไปไกลอยู่แม่นบ่ครับอย่าอายกล้องติล่ะครับ เออเดี๋ยวถือเลขให้ถอนน้ำดอก
ไปไกลอยู่ครับเขตบุรีรัมย์พุ่นล่ะครับ
เออไปเขตบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ นี่นะครับ ชีวิต สู้งานนะครับ เอ้ย ห่อเข่านะครับห่อเข่านี่ก็นี่แหละครับ นี่ มีขนมมีขนมมีอะไรเนี่ยครับ ชีวิต ก็ไปอย่างเงี้ยนะครับ มีงานมีเงินนะครับก็ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ <coughs> เลขงวดนี้นี่ ผมว่านี่งวดนี้แปดมาชัวร์แปด ยังได้แปดแท้ๆ ฝันดีปะนี่ ฝันดีนะครับฝันดีครับเมื่อคืนนี่ฝันดีผมแต่ว่าผมคิดว่าส่วนตัวผมว่าเลขงวดนี้น่าจะขึ้นสูงนะครับ น่าจะขึ้นสูง แปดมันก็ไม่มาหลายงวดแล้วนะครับ ผมว่า แปด ถ้าแปดเนี่ย แต่ว่าศูนย์เนี่ยมันติดติดกับทุกงวดเลยนะศูนย์เนี่ยแปด แต่ว่าชอบแปดเมื่อคืนฝัน ฝันเห็นพระ ฝันว่าไปวัดนำฝันฝันว่าไปวัดนะครับฝันไปวัดแทนไทยเห็นพระ เดินทั้งสี่องค์ห้าองค์เนี่ยถ้าความฝันแบบนี้ถ้าฝันลักษณะเนี่ย เลขแปดมันจะชอบมา แต่ว่ามันจะแปดอะไร
แปดเก้า
แปดเก้าบออาจารย์ สื่อจะเครือบอแปดเก้านั้น
ถืออยู่แต่บ่ถือ
เออ แปด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูกันนะครับคอยดูกันว่าเดี๋ยวจะไปขอเลขที่ต้นข่อยแต่ว่างวดนี้ผมว่าเลขสูงขึ้นสูง เลขน่าจะขึ้นสูงนะครับงวดเนี้ยไม่น่าจะต่ำ ถ้าฝันลักษณะนี้อันนี้เป็นความฝันนะครับ เป็นความฝัน เอออันนี้ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวของผมนะผมผมก็คิดว่าแปดงวดนี้แปดน่าจะมา
ไปถือปุ่ม
ไม่แปด ถ้าแปดไม่มามันก็ต้องเป็นเลขเลขสูงอะ แปดอะไรอาจารย์สมศรี
แบบไหนมันไม่ไปเลือกอะไร
แกชอบตัวไหนงวดนี้
มันนะสองไฟแท้ท่านออกกำลังออกบดี
ถือบ่งวดว่าหนึ่งถือบ่อาจารย์
ว่าติดออกติดไม่ติดออกใจไม่อยู่ใจหุ่นวะ
โอ้อาจารย์ฮุดอีกแล้ว
ใจหุ่นที่เราใจไม่ครั้งเลยนี่
อาจารย์ฮุดอาจารย์ลุดนะครับ
งานรุ่นไปครั้งเลยแล้วนี่
เลขก็ไปเอาด้วยกันนะครับ อืม งวดที่ผ่านมาเก้าหกนี่ไปก็ไม่ยอมซื้อกันนะครับ ไปก็ไม่ยอมซื้อนะครับงวดนี้แต่ว่าแปด แปดมากครับผมว่างวดเนี่ยแปดมา
มาแล้ว เนี่ยสุกมา
แปดมานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
อาจารย์ไปไหนน่ะ ฮะ
แต่ส่วนตัวนี้ผมว่าแปดมาแน่นอน
จำได้ไหน ไปตามตะปูนี่